Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย AI
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทาง Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ 2715 ลานมักสำแดงสวรรค์ผู้โดดเด่นรวมตัว เมื่อวานเพิ่งเกิดความขัดแย้งกับเฉาจ้งหลินวันนี้ก็มีข่าวเช่นนี้กระจายออกมา เขาหลินสวินก่อเรื่องเก่งเกินไปแล้วกระมัง หลายคนคาดไม่ถึงยากจะเชื่อ หลินสวินเพิ่งเข้าลัทธิแรกกำเนิดได้ไม่กี่วันคนใหม่เช่นนี้กลับทำเรื่องน่าทึ่งอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เฉาจ้งหลินโดนทำโทษแล้วถูกกักตัวในคุกสำนึกผิด แต่เห็นชัดว่าหลินสวินไม่คิดจะหยุดเพียงเท่านี้ ในอดีตที่ผ่านมาคนที่ใช้วิธีเช่นนี้พยายามเลื่อนเป็นผู้สืบทอดแกนหลักแทบจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ทั้งหมดหรือหลินสวินคิดว่าการทดสอบนี้ง่ายมาก ในก้าวยอดเขาใหญ่ในใจของศิษย์สืบทอดแท้จริงมากมายไม่สามารถสงบได้ ในหมู่พวกเขาช่วงเวลาที่เข้าสู่นักสำเนานานกว่าหลินสวินถึงขั้นที่คนไม่น้อยฝึกปราณมา 200-300 ปี ตอนนี้ก็ยังเป็นเพียงศิษย์สืบทอดแท้จริง ตอนนี้หลินสวินเพิ่งเข้าสู่ลัทธิแรกกำเนิดได้ไม่กี่วันก็หมายจะคว้าตำแหน่งศิษย์สืบทอดแกนหลัก นี่ทำให้เกิดการกระตุ้นใหญ่ยิ่งต่อพวกเขา จากศักยภาพที่เขาโจมตีศิษย์พี่ลี่จงหยวนจนพ่ายแพ้ มีโอกาสไปทดลองจริงๆนั่นแหละ ยิ่งกว่านั้นก็เป็นแค่การทดสอบครั้งหนึ่งเท่านั้นต่อให้พ่ายแพ้ก็ไม่เสียหายอะไร ผิดแล้วหากเป็นคนอื่นมีศักยภาพอย่างหลินสวินบางทีอาจจะมีโอกาสผ่านการทดสอบแต่เพราะเป็นหลินสวินถึงเป็นไปไม่ได้ พวกขุมอำนาจที่มองเขาเป็นศัตรูย่อมไม่มีทางมองเขาผ่านการทดสอบครั้งนี้โดยไม่ทำอะไร ชั่วขณะหนึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆดังขึ้น และผู้แข็งแกร่งที่เข้าสู่ลัทธิแรกกำเนิดพร้อมกับหลินสวินอย่างพวกตงหวงเส้าเหวินมู่จุนอูชีชิงสือหลังจากรู้ข่าวนี้ในใจต่างซับซ้อนมาก พวกเขาไม่อาจไม่ยอมรับความแข็งแกร่งของหลินสวิน แต่กลับคิดไม่ถึงว่าหลินสวินตัดสินใจจะท้าทายตำแหน่งผู้สืบทอดแกนหลักแล้ว นี่คือเรื่องที่จนตอนนี้พวกเขายังไม่กล้าจินตนาการ เทียบกันเช่นนี้ทำให้ในใจพวกเขาเกิดความรู้สึกพ่ายแพ้ อีก3 วันไปที่หอแรกพิสุทธิ์ หลายคนลอบตัดสินใจ ถึงขั้นที่คนใหญ่คนโตบางส่วนตื่นตกใจตัดสินใจว่าจะไปดูเช่นกัน ยอดเขาที่ 9 เอาใจมวลชน เจิ้งเฉียนหัวเราะหยันไม่ปกปิดความดูถูกของตนสักนิด เขากำลังหารือกับผู้นำยอดเขาฉินอูวีและโม่หลันซานหลังจากรู้ข่าวว่าหลินสวินจะเข้าร่วมการทดสอบเป็นศิษย์แกนหลักพวกเขาแทบไม่กล้าเชื่อหูตัวเอง พี่ฉินท่านดูเจ้าหลินสวินนี่หาเรื่องเก่งเกินไปแล้ว ตอนนี้ทั้งบนล่างลัทธิแรกกำเนิดคงกำลังหัวเราะเยาะยอดเขาที่9ของเราเจิ้งเฉียนกล่าว โม่หลันซานขมวดคิ้วกล่าวเสียงขรึมด้วยหลักฐานและมรรควิธีของหลินสวินกลับมีโอกาสผ่านการทดสอบอย่างมาก เจิ้งเฉียนพูดอย่างเย็นชาผู้อาวุโสโม่หากหลินสวินพ่ายแพ้คนที่เสียหน้าคือยอดเขาที่9ของเรานะ แต่ถ้าชนะก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับยอดเขาที่9ของเราโม่หลันซานพูดเสียงขรึม เห็นว่าทั้งสองมีท่าทีว่าจะถกเถียงกันฉินอูวีโบกมือกล่าวไม่ต้องทะเลาะกันแล้วเรื่องเกิดขึ้นไปแล้วจะทะเลาะกันไปทำไม เขาเองก็ปวดหัวขึ้นมาเช่นกัน หลินสวินเพิ่งเข้ายอดเขาที่9ไม่กี่วันก็มีเรื่องกับเฉาจ้งหลินเรื่องนี้เพิ่งจะสงบลงเขาก็จะไปทำการทดสอบเลื่อนเป็นศิษย์แกนหลักแล้ว นี่ทำให้ฉินอูวีจนคำพูด เจ้าหมอนี่หาเรื่องเก่งจริงๆ เช่นนั้นก็ตามนี้เถอะฉินอูวีลุกขึ้นเดินจากไป ในเวลาเดียวกันผู้สืบทอดยอดเขาที่9อย่างพวกฉินรั่วหลิงฮวงมู่จี้เมิ่งเฮาเฉินล้วนกำลังวิพากษ์วิจารณ์ เพียงแต่ต่างจากคนอื่นๆพวกเขาตื่นเต้นมากคาดหวังกับการสำแดงความสามารถของหลินสวิน ใน9ยอดเขาใหญ่ยอดเขาที่9รั้งท้ายมาหลายปีแล้วทำให้ยามพวกเขาเผชิญหน้ากับผู้สืบทอดยอดเขาอื่นๆมักดูด้อยกว่าในใจย่อมไม่ชอบใจ ตอนนี้มีหลินสวินเข้าร่วมนำพาความรู้สึกที่แตกต่างให้กับพวกเขาจริงๆ เฉาจ้งหลินซึ่งมีฐานะเป็นผู้สืบทอดหอแรกมายาหลังจากถูกซัดไปรอบหนึ่งยังถูกขังอีกการกระทำเช่นนี้ทอดสายตามองไปใน9ยอดเขาใหญ่จะมีสักกี่คนที่สามารถทำให้ และวันนี้หลินสวินซึ่งเป็นคนใหม่หมายจะเลื่อนเป็นศิษย์แกนหลักขอเพียงทำสำเร็จย่อมสามารถทำให้ทั้งบนล่างลัทธิแรกกำเนิดสถานสะเทือน คิดคิดแล้วก็ทำให้พวกฉินรั่วหลิงตื่นเต้น พวกเขาตัดสินใจไปแล้วว่าอีก3วันจะไปให้กำลังใจหลินสวินที่หอแรกพิสุทธิ์ ในตอนที่คนนับไม่ถ้วนตั้งตารอ เวลา3วันก็ผ่านไปเหมือนดีดนิ้ว วันนี้บนเขาแรกพิสุทธิ์ที่เงียบเหงามาโดยตลอดครึกครื้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเต็มไปด้วยเงาร่างทุกแห่งหน ศิษย์แกนหลักศิษย์สืบทอดแท้จริงที่มาจาก9ยอดเขาใหญ่และมีคนใหญ่คนโตบางส่วนที่รับตำแหน่งสำคัญถึงขั้นผู้สืบทอดและผู้ยิ่งใหญ่ใน3หอก็มาไม่น้อย คนเยอะมาก ยามผู้สืบทอดยอดเขาที่9อย่างพวกฉินรั่วหลิงมาถึงมองเห็นคนมากมายเช่นนี้ต่างอดตกใจไม่ได้ แดนแรกเริ่มใหญ่มากเทียบเท่าโลกใหญ่ที่กว้างใหญ่ไพศาล ที่ตั้งของ9ยอดเขาใหญ่กระจายอยู่ในพื้นที่ที่แตกต่างกันของแดนแรกเริ่ม ปกติผู้สืบทอด9ยอดเขาใหญ่ต่างฝึกปราณอยู่ในอาณาเขตของตนน้อยมากจะรวมตัวกันในที่เดียวกันเหมือนอย่างตอนนี้ ในความทรงจำของพวกฉินรั่วหลิงมีเพียงยามจัดงานใหญ่อย่างงานถกมัก9ยอดเขาจึงจะเกิดสถานการณ์ที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ ดูสินี่ก็คือแรงสะเทือนจากศิษย์น้องหลินสวินทุกการกระทำล้วนสามารถดึงดูดความสนใจของสำนักยอดเขาที่9ของเรา ในที่สุดก็ไม่ใช่สถานที่ที่ไม่มีคนสนใจอีกต่อไป ฉินรั่วหลิงพูดอย่างภาคภูมิใจ ศิษย์น้องพวกเราอย่าดีใจเร็วเกินไป การทดสอบครั้งนี้หลินสวินต้องชนะ3ครั้งจึงจะได้เป็นศิษย์แกนหลักหากพ่ายแพ้ยอดเขาอื่นๆคงหัวเราะเยาะพวกเรา เมิ่งเฮ่าเฉินเตือนเสียงเบา ฉินรั่วหลิงกลอกตาใส่อย่าขาดความมั่นใจเช่นนี้สิคนอื่นอยากให้ศิษย์น้องหลินพ่ายแพ้จนแทบทนรอไม่ไหว พวกเราอย่าคิดเช่นนั้นเชียว พูดจบพวกเขาก็มาถึงหน้าลานมักขนาดใหญ่แห่งหนึ่งแล้ว ลานมักสำแดงสวรรค์ นี่เป็นลานมักที่เก่าแก่ที่สุดของเขาแรกพิสุทธิ์ปกติแล้วมีเพียงการทดสอบของตำแหน่งใหญ่จึงจะเปิดใช้ แต่ครั้งนี้เพราะการทดสอบที่หลินสวินกำลังจะทำดึงดูดความสนใจอย่างมากจำนวนผู้มาชมการต่อสู้ที่หอแรกพิสุทธิ์มีมากเกินไปหอแรกพิสุทธิ์จึงเปิดลานมักสำแดงสวรรค์เป็นกรณีพิเศษ ตอนนี้รอบๆลานมักสำแดงสวรรค์มีเงาร่างมากมายยืนอยู่ก่อนแล้ว เก้ายอดเขาใหญ่ต่างยืนเป็นกลุ่มก้อนอยู่ในบริเวณที่แตกต่างกันและมีผู้สืบทอดหอแรกนภาหอแรกมายารวมตัวยืนอยู่ในบริเวณอื่นด้วย ตอนที่พวกฉินรั่วหลิงมาถึงก็เห็นพวกฉินอูวีเจิ้งเฉียนอยู่ที่นี่ด้วยจึงเข้าไปรวมตัว ท่านพ่อ ท่านมาได้อย่างไร ฉินรั่วหลิงอดถามไม่ได้ นางเองก็รู้ว่าบิดาต่อต้านหลินสวินมาก แต่คิดไม่ถึงว่าเขากลับมาชมการต่อสู้ ถึงอย่างไรหลินสวินก็เป็นผู้สืบทอดยอดเขาที่9คนยอดเขาอื่นมากันเยอะขนาดนี้หากข้าไม่มา ก็จะทำให้คนอื่นคิดว่าผู้นำยอดเขาอย่างข้าไม่สนับสนุนหลินสวินไม่ใช่หรือ ชินอูวีพูดง่ายๆ พวกฉินรั่วหลิงสบตากันล้วนยิ้มอย่างพอใจ ตอนนี้หลินสวินยืนอยู่ในลานมักสำแดงสวรรค์เงาร่างสง่างามยืนตามสบายราบเรียบและโลกี้ดึงดูดสายตามากมาย สำหรับผู้สืบทอดลัทธิแรกกำเนิดส่วนใหญ่แม้รู้จักหลินสวินอยู่แล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นในสายตาจึงแฝงแววจับจ้องพิจารณา ในลัทธิแรกกำเนิดสิ่งที่ไม่ขาดแคลนที่สุดก็คือพวกเย้ยฟ้าปานปีศาจ หากอยู่ในโลกภายนอกศิษย์สืบทอดแท้จริงธรรมดาคนหนึ่งของลัทธิแรกกำเนิดยังสามารถสังหารสัตว์ประหลาดเท่าระดับเดียวกันได้ต่อให้เผชิญหน้ากับระดับอมตะก็มั่นใจเต็มเปี่ยม และศิษย์แกนหลักก็ยิ่งแข็งแกร่งกว่า พูดอย่างไม่เกินจริงลัทธิแรกกำเนิดเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยปีศาจแต่ละคนล้วนแข็งแกร่งล้วนวิปริตยิ่งกว่าอีกคน แต่ช่วงที่ผ่านมานี้คนที่ได้รับความสนใจที่สุดคือคนใหม่ ที่มาจากยอดเขาที่9อย่างหลินสวินอย่างไม่ต้องสงสัย จากจำนวนคนที่มารวมตัวบริเวณลานมักสำแดงสวนค้านี้ก็สามารถดูออกว่าหลินสวินได้รับความสนใจเพียงใด นี่แน่นอนว่าทำให้คนมากมายไม่พอใจอย่างเช่นพวกที่เป็นศิษย์สืบทอดแท้จริงเหมือนหลินสวินและศิษย์แกนหลักบางส่วน เจ้าหมอนี่ก็คือหลินสวินหรืออยากดูนักว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหน ในที่สุดยอดเขาที่9ก็มีคนที่พอจะเข้าท่าแล้ว ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ด้วยความกล้าที่คนใหม่อย่างเขากล้ามาทำการทดสอบก็ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะเทียบได้แล้ว คือก็แค่เอาใจมวลชนเท่านั้นล้มเหลวไปก็ไม่มีอะไรเสียหาย ทุกคนอย่าดูถูกศิษย์น้องหลินสวินของพวกเราเชียว ความสามารถที่เขาเผยออกมาในการทดสอบเข้าสำนักทั้ง3รอบเรียกได้ว่าน่าตกตะลึง ข้าเคยใคร่ครวญอย่างละเอียดหากไม่มีมรรควิถีที่แข็งแกร่งกว่าศิษย์พี่ลี่จงหยวนอยากจะเอาชนะศิษย์น้องหลินสวินแทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ก็เพราะหลินสวินแข็งแกร่งมาก จึงดึงดูดผู้ชมการต่อสู้มาได้มากมายขนาดนี้หากเขาเป็นเพียงแค่คนทั่วไปใครจะอยากมาชมการต่อสู้ด้วยตัวเอง เสียงพูดคุยระลอกแล้วระลอกเล่าดังขึ้นในบริเวณต่างๆ กับเรื่องนี้หลินสวินเหมือนมองไม่เห็นยืนอยู่บนลานมรรคสำแดงสวรรค์เพียงลำพังท่าทางจดจ่อราวกับภิกษุเฒ่าเข้าฌานเงียบสงบเยือกเย็น บนแท่นทดสอบจวงซื่อหลิวที่รับผิดชอบการทดสอบครั้งนี้สีหน้าเคร่งขรึมเพียงแต่บางครั้งยามสายตามองไปยังหลินสวินมักแฝงความเย็นชาเอาไว้ด้วย เจ้าหมอนี่คงยังไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้ที่ต้องเผชิญครั้งนี้เป็นใคร หลังจากนี้จะให้เจ้าได้เห็นดี แกรง ไม่นานเสียงระฆังกังวานดังขึ้นบรรยากาศในที่นั้นเงียบลงทันใด การทดสอบจะเริ่มแล้ว ทุกคนหยุดพูดสายตามองไปยังลานมรรคสำแดงสวรรค์ การทดสอบครั้งนี้หลินสวินจะต่อสู้3รอบซึ่งก็หมายความว่าจะต้องเผชิญการท้าทายของคู่ต่อสู้3คนขอเพียงพ่ายแพ้1รอบก็ไม่มีโอกาสเป็นศิษย์แกนหลักแล้ว คู่ต่อสู้3คนของเขาจะเลือกจากผู้สืบทอดแกนหลักของยอดเขาอื่นๆเพียงแต่จนตอนนี้คนมากมายในที่นี้ก็ยังไม่รู้ว่าครั้งนี้หอแรกพิสุทธิ์จัดผู้สืบทอดแกนหลัก3คนไหนไปรับศึก ตอนนี้เองจวงซื่อหลิวเอ่ยพูดเสียงขรึมตอนนี้การทดสอบเริ่มแล้ว เชิญเสินเจ้เต้าผู้สืบทอดแกนหลักยอดเขาที่1ลงสนามรับศึก ได้ยินคำพูดนี้ทุกคนมองหน้ากันเสียงฮือฮาทำลายบรรยากาศที่เงียบสงบ เสินเจ้เต้านี่เป็นถึงบรรพจารย์กระบี่ชั้นเลิศคนหนึ่งพรสวรรค์โดดเด่นตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันตลอดเวลาที่ผ่านมาศักยภาพอยู่ใน9อันดับแรกของ9ยอดเขาใหญ่มาโดยตลอด ไม่คิดว่าหอแรกพิสุทธิ์จะส่งเสินเจ้เต้ามาประลอง เห็นชัดว่าไม่คิดจะให้หลินสวินผ่านการทดสอบอย่างราบรื่น นี่เป็นคนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าศิษย์พี่ลี่จงหยวนหลินสวินคงคิดไม่ถึงว่าการประลองครั้งที่หนึ่งจะเจอคู่ต่อสู้ที่รับมือยากขนาดนี้ ในเสียงฮือฮาเหล่านั้นเผยความตกใจและประหลาดใจ และภายใต้สายตานับไม่ถ้วนเงาร่างผอมบางปรากฏตัวในลานมรรคสำแดงสวรรค์กลางอากาศ คนผู้นี้สวมชุดสีดำเครื่องหน้ากร้าวแกร่งสายตาราวกับกระบี่เงาร่างเหมือนคมกระบี่ทะลวงเมฆทันทีที่ปรากฏตัวกลิ่นอายดุดันก็กระจายออกมา มองจากไกลๆเขาเหมือนนายแห่งกระบี่คมประกายไม่อาจประเมินทำให้ฟ้าดินอับแสง เสินเจ้เต้า มกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิที่ในเก้ายอดเขาใหญ่ยังเรียกได้ว่าเป็นดั่งตำนาน ยักษ์ใหญ่มักกระบี่ที่ถูกคนใหญ่คนโตมากมายชื่นชม สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen GT และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป